ให้ชีวิตคุณสูงขึ้นในทุกๆด้าน ชีวิตมีแต่ก้าวหน้า ถ้าคุณกล้าคิดเรื่องนี้ครับ หลายคนเนี่ยคิดแต่ว่าจะหาเงินยังไงเยอะๆ หลายคนคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้หน้าที่การงานสูงขึ้น แต่ปรากฏว่าเงินก็ไม่ได้เยอะแบบนั้น หน้าที่การงานก็ไม่ได้สูงขึ้นแบบที่ตั้งใจ ผมบอกเลยว่าชีวิตคุณจะสามารถก้าวหน้าหรือมีเงินได้มากมายนะครับ แล้วชีวิตเนี่ยสูงขึ้นทางเดียวเลย ถ้าคุณคิดอยู่เรื่องเดียวครับตลอดเวลาคือการแก้ปัญหาให้กับผู้คน ถ้าคุณแก้ปัญหาให้คนหนึ่งคน คุณจะสร้างมูลค่าให้กับคนหนึ่งคน แล้วมีรายได้จากคนหนึ่งคน แต่ถ้าคุณสร้างมูลค่าให้กับคน 1,000 คน คุณจะทำให้คน 1,000 คนได้รับคุณค่าจากคุณ และคน 1,000 คนจะจ่ายเงินกับคุณครับ ดังนั้นง่าย ๆครับ คุณแค่คิดทั้งวันเลยว่าฉันจะช่วยให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่น ผมนะครับทำคอร์สออนไลน์นะครับ เทคนิคการลดความอ้วนที่คน 99%ไม่รู้มีคนเรียนนะเกือบ 2,000 คนนะครับ ผมสร้างคุณค่าให้กับคน 2,000 คน คน 2,000 คนก็ตอบแทนกับผมขึ้นมาเป็นการจ่ายเงินเล็กๆ น้อยๆสำหรับค่าทำวิดีโอในคลิปคอร์สออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมทำผลิตภัณฑ์ความงาม ตอนแรกก็ทำเฉพาะในคลินิก ก็ได้รับคุณค่าให้กับคนจำนวนอาจจะสัก 2-3 พันคน ตอนนี้ผมนำผลิตภัณฑ์ความงามเนี่ยไปช่วยผู้คนมากขึ้นเป็นหลักหมื่นคน ผมก็ได้คุณค่ากลับมาหลังจากให้คุณค่าคน 10,000 คนเช่นกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าคุณค่าจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณมองแต่การแก้ปัญหาผู้คนในด้านต่างๆครับ แล้วชีวิตคุณเลยนะครับจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวใช้ mindset ข้อเดียวครับในการดึงให้ชีวิตคุณสูงขึ้นในทุกๆ ด้านนะครับ ทั้งหน้าที่การงานทั้งธุรกิจนะครับหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการทำการกุศลก็ใช้หลักคิดข้อนี้ครับ คือพยายามแก้ไขปัญหาผู้คนให้มากที่สุดครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียดีๆ แบบนี้เราเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team สวัสดีครับ